สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง แพ้เป็นพระ บิ๊กตู่นายกตัวตึง ยืนยันไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น กับความเคลื่อนไหวเปิดดีลเจรจา จับขั้วตั้งรัฐบาลขณะนี้ เคลื่อนไหวอย่างเดียวเก็บข้าวของ เตรียมการกลับบ้าน เก้าอี้ประธานสภาที่ยื้อแย่งกันก็ไม่ยุ่ง ไม่ใช่แต่ไม่ยุ่งเท่านั้น บางช่วงตอนของการให้สัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์ยังอวยพรเพื่อไทยก้าวไกลตอนนี้เลือกประธานสภาให้ได้ก่อน ปัญหาเพื่อไทยตบจูบก้าวไกลเป็นอะไรที่ยืดเยื้อพอควร เหมือนจะไม่จบง่าย แต่โดยที่การเมืองไม่มีอะไรแน่นอนทั้งสิ้น ลิเกโรงย่อมสามารถพลิกผันได้แค่ชั่วหม้อข้าวเดือดเหมือนกัน ฉะนั้นงานที่ว่ายาก ก็ถึงสุดท้ายอาจจะง่ายมากก็เป็นได้ เรื่องแบบนี้ปรากฏให้เห็นมานักต่อนัก บทจะกลับลำก็มีข้ออ้างประกอบสารพัด เสกสรรปั้นแต่ง อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ยังคงไม่ถึงเวลา เนื่องจากมีเวลาให้ต่อปากต่อคำกันอีกหลายวันนั่นเอง กระนั้นก็ดีในที่สุด ปัญหานี้ก็ต้องจบให้ได้ ไม่มีใครก็ใครต้องถอยพักหนึ่ง คงไม่เล่นแรงถึงขั้นพังไปข้าง แต่เน้นประนีประนอมรอมชอมถ้อยทีถ้อยอาศัย การเมืองวันนี้จับขั้วมัว ผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้ ต้องมองอนาคตด้วย และหากจะมีพรรคหนึ่งพรรคใดต้องถอย กูรูทางการเมืองสายเสียมชี้ไปที่เพื่อไทย ก้าวไกลไม่ถอยแน่ ทั้งประธานสภาและนายกรัฐมนตรี เขามั่นใจในใบเบิกทาง ตั๋วช้าง ชนะเลือกตั้งในมือ ชั่วโมงนี้ไม่ว่าใครจะมาไม้ไหน จึงใช้วิธีนิ่งต่อสู้ เป้าหมายนั้นแน่นอนว่า เมื่อเข้าใกล้เก้าอี้ใหญ่ถึงขั้นนี้แล้ว ก้าวไกลต้องตั้งธงคว้ามาให้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ดูเหมือนทำใจรู้เต็มอกไม่ง่าย กระนั้นถึงพ่ายเกมในสภาพลิกเป็นฝ่ายค้าน ทางยาวต่อยอดพ่าย เป็นชนะเบิ่มเบิ่มอาจจะง่ายกว่าเขาว่างั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ